รังสิตครับ
เขาดุ
เขาแบบ เคยไปทีนึงไปเจอถ่ายแล้วเจ้าสาวคุณแม่ทำคน
วุ่นวายเลย
คนนี้
สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผม long layer หรือว่า สไลด์ยาวนะ ลูกค้ามาจากที่ไหนครับ
อืประชาอุทิศทุ่งครุ
ประชาทุ่งคูนะอยู่กทมนี่แหละ ก็ช่างแถวบ้านทำไมถึงไม่กล้าตัดให้เพราะอะไร
เขาบอกว่ามันสวยแล้ว
มันสวยแล้ว แล้วทีนี้ลูกค้าก็รู้สึกรำคาญ ผมยาวนะดูแลยากไปดัดมาไปทำสีมาไปทำไฮไลท์มามันแห้งเสียนะครับ ก็ลูกค้าตกลงกับช่างใหญ่ว่าจะตัดออกประมาณนี้ครับ เราก็อย่าไปรอช้าครับผมมันหวียากด้วยนะครับ หวียากด้วยช่างใหญ่ก็จะตัดเลย ที่ตัดง่ายๆตัดฐานความยาวทิ้งไว้ก่อนนะ วัดระยะ ดูซ้ายขวาดูซ้ายขวาเล็งๆกัน เล็งแล้วก็ตัด ตัดไปเท่านี้เลย รู้สึกเบาขึ้นไหม
เบาขึ้นค่ะ
เบาขึ้นหน่อยนึงนะ แต่ข้างใหญ่มันยังไม่สุดจะให้มันสั้นกว่านี้อีกหน่อยนึง ข้างหน้าเนี่ย ผมจะตัดให้เหลือประมาณสัก ให้ layer ขึ้นมาเอามัดได้รวบได้ดีไหม
ใช่ใช่ค่ะ
มัดได้รวบได้อยู่ประมาณนี้
ถูกใจ
เราได้ guideline แล้ว guideline กันนะ ผมขึ้นมา วีเข้าวีออก guideline ที่เราตัดอยู่เนี่ย ตัดซิกแซก ยกขึ้นมาเลย เราฝึกนะฝึกตัดทรง ยูนิเซ็กทรง square layer แล้วมันจะทำได้ ทรงเนี้ย โน้มไปข้างหน้า โน้มผมนะลูกค้านิ่งๆนะไม่ต้องช่วย ผมจะโน้มองศาเพื่อต้องการให้ ข้างหน้ามันสั้นข้างหลังมันยาว โน้มไปข้างหน้าเพื่อให้ข้างหลังมันยาว ก็เสยมา เสยมาหลังบ้าน นะครับ เข้าใจว่าคนอยากจะตัดผมไป ก็คืออยากจะให้มันเบาสบายผมเท่ากันหมด ช่างก็ไม่กล้าตัดลูกค้าก็ไม่รู้จะเอาอย่างไรทีนี้ เขาสั่งแล้วแต่ช่างไม่กล้า เพราะฉะนั้นช่างต้องเรียนเยอะ ถึงจะได้กล้า โน้มไปข้างหน้านะ ลูกค้าไม่เห็นหน้านะ โน้มไปข้างหน้าเลย โน้มข้างหน้าแล้วตัด ตัดเลย ตัด แนวตั้งนะ ยก90องศา แล้วตัดเลย สามแถวแนวตั้งง่ายๆวีเข้าวีออกยกเลย แล้วตัดเลย ตัวที่สี่ วีเข้าวีออก ยก90องศา ตัดเลย วีเข้าวีออกก็ตัดเลย หน้าหวีโน้มมา โน้มมาข้างหน้า เห็นไกด์ไลน์ไหมที่เราตัดไว้เนี่ย
ดี
โอเค หวีลงมาตัด ไล่ลงมา งอปะ1 2 3 4 5คำมาที่ปลายผมนะ บำรุงด่วนที่สุด อยู่บ้านก็สระผมเสร็จใส่ชุดเน้นนะหมักทิ้งไว้ 10-20 นาทีก็ได้ ทำทุกครั้งหลังสระ เพื่อบำรุงปลายผมของพี่เพราะผมพี่ทำเคมีทั้งสีทั้ง ฟอกผมทำไฮไลท์พวกนี้บำรุงพี่จะดีขึ้น ยกขึ้นมา ยกมาเช็คที่ปลายผมอะ ตรงไหนหนา ช่อไหนหนาสไลด์ออกสไลด์ซิ่ง สไลด์ตอนเปียกไม่สะใจมันจะสไลด์ตอนแห้งอีก อย่างนี้เรียกว่าพอเพียง ไปสไลด์บางมาก เช็คตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง อย่างนี้เรียกว่าบางได้แล้วพอ ตรงนี้มันหนาก็สไลด์ออก พอบางแล้วมาตรวจสอบฐานทรงนะ ฐานทรงที่เรา กำหนดไว้ตัดไว้เนี่ย บางแล้วพวกนี้บางหมดแล้วเนี่ย ตรงนี้หนาสไลซิ่งออก นับที่เสื้อออก ใช้มันบาง ตรงนี้หนาก็ back scissor back scissor back scissor ตัวพัด โน้มไปข้างหน้าเหมือนกัน โน้มไปข้างหน้า45 องศานะ ตอนนี้เดียวพอ บ้าง
เออเบาสบายค่ะ
โล่งเลยไหม
โล่งเลย
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลูกค้าจะสบายหัวมากขึ้น
อื ม ขอบคุณนะคะ
ลอง layer เรียกว่าสไลด์ปลายตัวยูก็ได้ ยูนิเซ็กก็ได้นะ square layer ก็ได้ จะเรียกอะไรก็ได้ ไดตรงหรือจะได volume ได้หมดเลย ที่สำคัญนะก็คือฝากของเรื่องของการบำรุงนะพี่นะ ไปบำรุงผมให้มันนุ่มให้มันลื่น ถ้ามีเวลาก็ใส่อาหารผมอย่างที่ช่างใหญ่ใส่ให้นั่นแหละ
อาหารผมก็มีขาย
แล้วก็เดี๋ยวแนะนำน้ำมันเดี๋ยวนิดนึง สัก 4-5 กดเลยเยอะๆหน่อย
กดแล้วเงินหมดแล้ว
ไม่ใช่มีเยอะอยู่
นี่ สี่กดแล้วไม่สี่ห้ากด
จะเยอะๆหน่อย พิเศษในหัวนี่
โอ้ยนี่ผมแห้งแล้วเนี่ย
ผมแห้งมากเลย บำรุงบำรุง พี่ลองจับผมตัวเองดูลื่นไหมจับดูดิ แค่อาหารผมอะ
อืมสุดยอดค่ะ
นุ่มลื่นไหม นี่แค่
ดีมาก
อาหารผมนะ
อืม
ก็ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเดี๋ยวจะตัดผมว่าช่างใหญ่สำรองจองคิวเข้ามา 0819856234 และ 0625483999 ร้านตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะ @KASEM อ่านว่าเกษตรครับ at sign นำหน้านะ ลูกค้าไม่เห็นหน้านะเขาให้ดูแค่นี้แหละก็ดีแล้วพวกเรา พอเอาไปต่อยอดไปสร้างงานสร้างอาชีพนะสร้างรายได้ เลี้ยงครอบครัวส่งเสริมให้ประชาชน มีงานทำไปเรียนรู้เอง มันสอนได้แค่นี้ก็ทำแค่นี้สวัสดีครับโอ้ครับพี่ครับครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ